ถึงกับสะเทือนวงการบันเทิงเมื่อนางเอกสาวชื่อดังแต้ว ณฐพรเตมีรักษ์ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความแจ้งว่าตนเองติดโควิด สิบเก้า แล้ว โดยระบุว่าวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถ่ายภาพนิ่งและทำงานร่วมกับทีมงาน จึงไปตรวจหาเชื้อก่อนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผลออกมาว่าติดโควิด พร้อมแจ้งไทม์ไลน์เบื้องต้น ว่าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมอยู่บ้าน ส่วนวันที่ สี่ กรกฎาคม ไปตรวจพบผลเป็นลบ จากนั้นวันที่ ห้า กรกฎาคมไปตัดไหมที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์วันที่ หก กรกฎาคมอยู่บ้าน วันที่ เจ็ด กรกฎาคมไปตรวจสุขภาพ วันที่ แปด กรกฎาคมชมโครงการคอนโดมิเนียมหรู ซอยอยู่เจริญ สิบเอ็ด และชมโครงการซอยสาทร สิบห้า ในวันที่ เก้า กรกฎาคมชมโครงการที่พักหรูพระรามเก้า และซื้ออาหารสุนัข และวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมไปตรวจโควิด ที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ และวันที่ สิบห้า กรกฎาคมอยู่บ้าน ก่อนทราบผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะนี้รอเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนของโรงพยาบาล อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้แต้ว ณฐพรได้ตรวจโควิดมาแล้วหลายครั้ง และผ่านการกักตัวมาแล้ว หก รอบค่ะ นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานี